และจะไม่มีใครได้ยินเสียงแกกรีดร้อง เฮ้ยฉันดีใจนะว่าเธอชอบสถานที่ของฉัน ฮะ อะไรกัน F <laughs> ปีศาจเลมอนโดน Cartoon Cat ต่อยกระเด็น <laughs> โอ้ยตลกอะสภาพ เอาละครับทุกคนสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันนะครับสำหรับ mod นี้นะฮะ มาเป็นอีกหนึ่ง mod ชื่อดังที่หลายๆคนชื่นชอบนะฮะ นั่นก็คือ VS กับเจ้า Cartoon Cat นั่นเองครับ ใช่แล้วฮะ มันคือปีศาจแมวสีดำตัวนี้นั่นเองที่หลายๆคนชื่นชอบ ที่เป็นเกมการ์ตูนชื่อดังนะฮะ ใช่แล้วครับ Boyfriend จะมาทำการ rap battle สู้กับเจ้าแมวตัวนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้เขาได้ทำการอัปเดตมาเป็น mod เวอร์ชัน1.5 นะฮะ เดี๋ยวพี่จะใส่ให้ครบจบในคลิปเดียวนะครับ ถ้าเกิดน้องๆชอบอะไรแบบนี้ดูจนจบแล้วอย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะฮะ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับอันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ดูหน้าเมนูดิ โอ้โห สวยมากเลยนะ พี่ว่าเขาทำโลโก้ได้แบบมีเอกลักษณ์ของมันเดียCartoon Cat แหวกออกมาเห็นไหม และแบบกรอบเป็นแบบกระดูกกระดูก และด้านซ้ายพี่ชอบมากเลยนะ แบบมีใส่ Easter egg imposter ไว้ด้วย <laughs> เห็นไหมอันนี้ถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับผม เอ้ยทำดีนะเนี่ย เฮ้ยยังหลอนอะไรวะเนี่ย ไม่นะ เฮ้ยทำดีทำดี หลอนมากเลยนะอันเมื่อกี้ โอเค down scroll เรียบร้อยนะ อันนี้มาดูหน้า option ไง คือเห็นไหมมันมี background แบบใหม่ด้วยนะ เป็นแบบเจ้าแมว Cartoon Cat แล้วก็ยืดมือมาแล้วก็ร้องเพลงเห็นไหม และอันนี้แบบโจรมุมตึก อันนี้เรียกว่าอะไร แมวมุมตึก เธอไปกินสตรอเบอรี่มาใช่ไหมฟันแดงเชียอ่ะไปดู story mode กันนะฮะ เอ้ยทำดีจัง เป็นแบบหน้าจอทีวีด้วยนะ ให้แบบอารมณ์แบบเกม Cartoon Cat มากๆเลยระดับ hard นะฮะ แล้วก็อันนี้คืออะไร อ๋อ เปลี่ยน week ได้ มี coming soon นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น week หลักของเขานะครับ อ่ะ พร้อมแล้ว เราจูนเข้าทีวีช่อง Cartoon Cat กันเลยครับผม ไป เอ้ย เอาว่ะ หน้า loading หน้าเดิมนะฮะ เฮ้ย เสียงอะไรวะเนี่ย มันเป็นเวลานานแล้วนะ เธอชอบสถานที่แห่งนี้ที่ฉันเลือกไหม มันเหมือนกับครั้งล่าสุดนะ แต่ว่ามันใหญ่กว่า เงียบกว่า และถูกทอดทิ้ง Perfect บีบแรปไหมครับ ฮะ rap battle งั้นเหรอ ไม่ boyfriend ตัวน้อย คราวนี้มันจะไม่เหมือนเดิม ครั้งที่3เนี่ยมันจะมีเสน่ห์นะ ในที่สุดแกก็อยู่คนเดียวแล้วนะ เลิกเล่นสนุกกันได้แล้ว ถึงเวลาจบทุกสิ่งแล้วล่ะ boyfriend สิ่งที่เราเริ่มกันไว้ และจะไม่มีใครได้ยินเสียงแกกรีดร้อง เฮ้ยฉันดีใจนะว่าเธอชอบสถานที่ของฉัน ฮะ อะไรกัน F <laughs> ปีศาจเลมอนโดน Cartoon Cat ต่อยกระเด็น <laughs> อย่างฮาเลยนะ ก่อนจะไปเริ่มเดี๋ยวพี่พาไปดูภาพช้าก่อนนะฮะ <laughs> ช็อตที่ Cartoon Cat ต่อยปีศาจเลมอนกระเด็นเลยนะ ปลิวแบบจริงจังมาก อ่ะไปต่อนะฮะ เข้าบทเพลงเลย เมื่อกี้แบบ โอ้โห 0.1% off sale เฮ้ย sprite sheet แมวเหมียว เวลากดซิกมันขึ้นเป็นตูนด้วย ไอคอนสวย เฮ้ย เอาว่ะ ถือว่าทำได้ดีนะฮะ เรามาห้างแบบเหมือนห้างร้างอ่ะ เหมือนเป็นสถานที่กบดานของเจ้า Cartoon Cat นี้นะครับ แต่พี่ชอบช็อตที่แบบ Cartoon Cat มันต่อยปีศาจเลมอนมากเลย สวย เอ้ยเห็นขา Cartoon Cat ป่ะ ขามันเป็นแบบแหลมๆอ่ะเหมือนเงา เอ้ยหน้าหลอนมากเลย ตอนมันกดลูกศรขึ้นค้างนี่มันน่ากลัวนะ มา เพลงดีเพลงดี จัดมาเลยเจ้า Cartoon Cat ฟันหล่อด้วย เพลินๆไป Cartoon Cat ถึงแม้แกจะโหดแค่ไหนแต่ถ้าเป็นเรื่องแรปแกแพ้ Boyfriend แน่ๆ Boyfriend คือพระเอกของเรื่องนี้มา เนื้อเรื่องน่าจะอารมณ์ประมาณว่า Boyfriend พา Girlfriend มาช้อปปิ้ง แล้วก็มาเจอเจ้าปีศาจพวกนี้นะไอตัวป่วนทั้งหลาย เอ้ย ตัวใหญ่มากเลยเนาะภาพเนี้ยแล้วแบบจับ Girlfriend บินไปนู่นเลย <laughs> ตลกดิ <laughs> แกกล้ามากนะเจ้าหนู พี่แป๊บแน่นอนครับนี่เกมผม โอเค ถ้าเกิดข้อตกลงคือถ้าเกิดเจ้าหนูเนี่ยมันแรปชนะนะ เราก็จะปล่อยเขาไปใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวฉันน่าจะได้กลับ Cartoon Cat บอกต่อนะฮะว่าแต่แกจะต้องชนะทั้งสองเพลงก่อนที่ข้าจะปล่อยให้พวกแกทั้งสองคนไป เอาละวอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้เราได้พบเป้าหมายแล้วโดยที่มันยังไม่รู้ตัวและดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ตอนนี้มัน ผมรู้นะว่ามันแบบเหมือนแปลกๆแต่ว่าสิ่งมีชีวิตนั่นมันกำลัง rap battle กับเจ้าเด็กผมฟ้าตัวเตี้ยอยู่และเหมือนกับว่าจะมีลูกสาวของอดีต rockstar ชื่อดังอยู่ที่นี่ด้วยอีกทั้งเราได้พบสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์แต่มีเลมอนเป็นส่วนหัวแต่ดูเหมือนว่ามันจะได้รับบาดเจ็บผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับพวกเรา <laughs> โอ้ยตลกอะสภาพ โอเคทราบและเปลี่ยน เอาละทุกหน่วยเตรียมพร้อมทุกอย่างและเราจะเริ่มปฏิบัติการได้ เตรียมใจให้พร้อมเราคาดว่าเราอาจจะเสียครึ่งทีมแต่ทำให้ดีที่สุดการเสียสละนี้มันจะคุ้มค่ามากหากเราสามารถกำจัดเจ้า Felix the Cat นี่ลงได้ไม่ภารกิจนี้ล้มเหลวแน่ฮะอะไรของแก ความจริงจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆทั้งโลกจะตกลงสู่นรกไมเคิลไม่ใช่ตอนนี้นะและทุกอย่างมันเป็นเพราะหน้าโง่สองคนมันไปท้าทายเจ้า Cartoon Cat ร้องเพลงและ battle เฮ้ยใจเย็นแต่แกไม่เห็นเลยไงฮะแดเนียลเราได้สูญเสียทุกอย่างที่เรารู้เกี่ยวกับเจ้าสัตว์ประหลาดนี้ตั้งแต่ตอนที่มันได้ฆ่าเทเวอร์แล้วก็ทั้งตระกูลเฮเดอร์สันนะนี่แกยังคิดว่าเรายังมีโอกาสเอาชนะมันอีกงั้นเหรอนี่ความฝันที่แกเห็นมาบนบันไดนั่นยังมีผลกับแกสินะไมเคิลฮะ ตั้งสติได้แล้วไมเคิลสิ่งที่แกคิดเนี่ยมันมากเกินไปนั่นมันเพียงแค่ความฝันเท่านั้น <laughs> ฟังนะไมเคิลเมื่อทุกอย่างจบลงแกจะได้กลับไปหาครอบครัวของแกและลาพักร้อนซะข้าเป็นห่วงแกจริงๆเลยให้ตายสิ เฮ้ย หักคอหันมาดู อย่างหลอนเลยอันนี้ ดูเหมือนว่าพวกเราจะมีผู้ชมด้วยนะ <laughs> เฮ้ยเอาว่ะ อย่างหลอนเลย Cartoon Cat ของเรา มาแล้วนะ Cartoon Cat นี่อย่างหลอนเลยดูแล้วแบบขนลุกซู่เลยมันน่ากลัวจริงๆนะเป็นปีศาจหนึ่งในปีศาจที่หลอนสุดๆแล้ว จัดไป เออ เฮ้ย เฮ้ยตกใจหมดเลย เอ้ยมีลูกศรผีๆมาด้วยนะ ลูกศรดูแบบสไตล์ SCP จัดๆ สวย มา โอ้ยเอ้ยมี jump scare แบบนี้ด้วย เอ้ยแล้วมันก๊อปร่าง Boyfriend ไปแล้วนะเอาว่ะ เอ้ยเอ้ยคราวนี้มีเจ้า The Dog มาด้วย เออ สวยทำดีมาก ชอบชอบชอบ แล้วตัวละครเปลี่ยน sprite sheet ด้วยนะ เอ้ย โอ้ยน่ากลัวมากเลยไอตัวนี้ เอ้ยมีแบบ Red Axe คาดหน้า Boyfriend ด้วย ใส่รายละเอียดเยอะมากเลยนะฮะ โอ้แล้วดูมันยิ้ม ดูดิ โอ้ my god แล้วมือมันอย่างกับมือหัก น่ากลัวจริงๆ ไอคอนเปลี่ยนด้วยนะเมื่อกี้พี่เพิ่งสังเกตนะดำๆไปต่อนะฮะ ไงล่ะผมเก่งไหมล่ะโอ้ยตาแดงหยอดตาไหมลูก <laughs> เฮ้ยโดนจับแกโดนฉันกินซะ งึบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นอ้าว อะไรอ่ะ เข้าสู่โลกแห่งความมืด เฮ้ยอะไรอ่ะพี่พยายามฟังนะเฮ้ย โอ้เสียงมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอ๋อมันเป็นเสียงกระดูกนี่เองโอ้ my god โอ้โหอะไรวะเนี่ย Boyfriend เป็นพี่กรีดสลบเลย <laughs> เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้เรามาเจอเจ้า Long Horse นะฮะ หมายาวกระดูกหมายาว เอ้ยเอ้ยแปลกดีแปลกดี เป็นแบบมุมมองเสมือนจริงนะฮะเหมือนเราเป็น Boyfriend นะฮะกำลังแรปสู้เขาแบบภาพ first person อยู่ เฮ้ยเพลงดี สวย แต่ว่าเข้าใจทำมากเลยนะคราวนี้แบบให้เรามาสู้กับ Long Horse เจ้ากระดูกไม้ยาวๆ สวย มันไป แรปกับเจ้ากระดูก แต่ถ้าสังเกตรายละเอียดที่เขาทำดีนะฮะภาพสวยดีการวาดตัวละครอะไรพวกนี้ เห็นไหมมันมีแบบแกลบๆอยู่ตามข้อกระดูกมันเนอะ เอาว่ะ เฮ้ยทำไมเพลงแบบทำนองมันเปลี่ยนไป เหมือนแบบเทปยืดอะไรอย่างเงี้ยฮะ เฮ้ย โอ้ my god เฮ้ยอันนี้น่าหลอนมากโอ้โหขนลุกอีกแล้ว Boyfriend นี่แบบใจเด็ดจริงๆนะยังจะแรปกับเขาอยู่อีกดูเขาทำดิ โอ้โหเป็นพี่พี่วิ่งไปถึงไหนแล้วไม่รู้เนี่ย <laughs> เฮ้ยหลอนจริงอันนี้ น่ากลัวนะ เสียงแบบหลอนมาก เฮ้ย ทุกสิ่ง มันจะจบลงเช่นนี้จริงๆเหรอเนี่ย พวกเขาบอกกับฉันว่า นี่มันก็แค่คำสาปภาพเสมือนพวกเขาบอกแค่นี้เอง พวกมันไม่ใช่ความจริงพวกมันทำร้ายใครไม่ได้ และตอนนี้ พวกมันอยู่ที่นี่ถ้าเกิดเพียงแค่มิสเตอร์เทรเวอร์เขายังอยู่ที่นี่พวกเราคงป้องกันสถานการณ์แบบนี้ได้ใช่ไหมไอการเล่นแมวจับหนูนี่มันคงไม่ได้มาไกลขนาดนี้ ความเป็นจริงถูกฉีกออกสิ่งมีชีวิตที่แสนทรงพลังที่เขาสร้างขึ้นจะฆ่าพวกเราทั้งหมดพวกเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย และนี่มันใครกันนักแรปผมฟ้าและ girlfriend ที่พวกเขาพูดถึงทำไมจิตใจของเขาถึงแข็งแกร่งซะเหลือเกินถึงกับไปท้าทายเจ้า Cartoon Cat นี่ พวกเขารู้หรือเปล่าว่าเขากำลังเล่นกับอะไรอยู่ ถ้าเกิดพวกเขาไม่ท้าแรปโง่ๆแบบนี้เรื่องราวแบบนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้น ฮะเสียงอะไร เฮ้ย แกจะปลอดภัยถ้าเกิดอยู่กับฉัน สาวน้อย ใครอะ5 เด็ก 2 23 ID ข้อมูลชื่อลูน่าไฮเดอร์สันอายุ14เพศหญิงชาวแคนาดา 391826742ฮะ นั่นใครอะแล้วทำไมเธอถึงรู้ข้อมูลเกี่ยวกับฉันเธอกำลังทำให้ฉันตกใจกลัวนะ เดี๋ยวก่อน โอ้ไม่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  นี่มันคือสิ่งมีชีวิตที่เขารักที่สุดนี่ มานี่สิจ้าที่รักมาอยู่กับฉัน เธอจะได้ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเจ้าแมวนั่นอีกต่อไป เป็นเด็กดีนะแล้วก็เชื่อฟัง คำหลอกลวงของแกมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอก เจ้าบ้าเอ้ย Siren Head เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ต่อยต้นไม้ปลิวเลย เอาว่ะจบ demo ที่ 2 แล้วนะ ขอให้คุณสนุกกับเพลงโบนัสที่ให้มา See ya แล้วเจอกันใน Full Ass Mod เอาแล้วเตะออกจากเกมเลย ขอบคุณครับ เอาละฮะ อันนี้เราก็เข้ามาใน mod ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Extra หรือว่าส่วนพิเศษกันนะฮะ มาส่วนเพิ่มเติม ไหนเขาดูหน่อยสิ Extra อะไรอ่ะ Toon Swing Monochrome เอาว่ะ อันนี้คือ 2 เพลงที่เขาแถมมาใช่ไหมมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม Toon Swing มันดูคลาสสิกดีเนอะ เฮ้ย ภาพแปลกๆ เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยเฮ้ย นี่ boyfriend เหรอวะเนี่ย <laughs> girlfriend กำลังจะโดนแมวขย้ำเนี่ย เอ้ย ใครมาจีบแฟนผม เอาว่ะ เอ้ย อันนี้ทำสวยนะ แบบคลาสสิกอะ เออ boyfriend อย่างกับลิง เอ้ย พี่ว่า girlfriend น่ารักดีนะอันเนี้ย ได้อีกสไตล์นะฮะ เออ มา ชอบชอบชอบ เออ สวย เย้ ดู girlfriend โยก น่ารักนะ เออ สวย ถ้าเจ้า Cartoon Cat ก็เจ๋งดีนะ เข้ากับเพลงอ่ะเอาง่ายๆเข้ากับสไตล์ที่เขาทำออกแบบดีฮะ เออ พี่กำลังพยายามดูนะว่าที่ขา girlfriend มันมีเส้นอะไรอยู่ด้วย เออ เออ มา เพลงนี้จริงๆไม่ยากนะฮะ แต่ว่าพี่เสียสมาธิไปมองอย่างอื่นเยอะนะ <laughs> พลาดไปตั้ง7ตัว เออ เจ้าหมาเล่นเปียโนอยู่ด้วย เออ เอาว่ะ โยกมันไป <laughs> เฮ้ยชอบคลาสสิกดี เฮ้ยไอคอนแฮร์ฟันหลอยแก เอ นี่ แม่เจ้า Cartoon Cat บังอาจมาจีบ girlfriend ของผมได้ไงนี่คือ boyfriend เวอร์ชันลิงไม่ใช่หยอกหยอก เราไป extra อันต่อไปนะฮะก็คือ monochrome เอาว่ะเจ้าม้าอีกแล้วเอ้ยเจ้ากระดูกม้านะเป็นแบบตายแล้วใช่ไหม dead horse อะไรเงี้ย เอ้ยเสียงอย่างหลอน I'm dead มา น่ากลัวนะมันดูจ้องหน้าเราเกินไปอ่ะใกล้เกิน <laughs> ไอคอนสวยดี โอ้โหแล้วดูท่าทางมัน โอ้ my god เอามา สวยไม่ต้องพิมพ์อะไรใช่ไหม พี่ไม่ชอบมากเลยเวลาที่เขาให้พิมพ์อ่ะ อย่างนี้โอเคหน่อย เอ้ยไอตัวที่ลอยๆโผล่มาเป็นแบบม้าด้วยนะ สวย เอ้ย พลาดไปดิ7ตัวเลยมันขึ้นมานานเกินเราไม่เห็นลูกศรนะ มี jump scare นะฮะระวังด้วยนะฮะพี่เตือนทันปะ เอ้ยแล้วมันเสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงดูดน้ำเหรอ <laughs> เนี่ยมีเสียงเงี้ย ดูดิ จริงๆเนี่ยเป็นเสียงฉีกเสียงหักนะฮะ ฟังเป็นเสียงดูดน้ำไปอะไรกันนะ มา สวย ระวัง jump scare กันด้วยนะครับน่าจะมารัวๆนะตอนท้าย โอ้โหแล้วมันมานานพลาดดิ ใครจะไปไม่พลาดวะเนี่ย <laughs> นอกจากจะจำลูกศรแล้วเล่นหลายๆรอบอะ มันขึ้นบังลูกศรเยอะเกินนะ เอาว่ะ มา สูตรสดชื่นมา ฟันแดงแดงน่ากลัวจริงๆ ตอนหลังๆนี่พี่ชักจะรู้สึกว่า Friday Night Funkin' มันเป็นเกมผีแล้วนะ <laughs> ตัวละครหลอนๆออกมาเยอะมากๆแล้วส่วนใหญ่นี่มอดหลอนๆนี่ชอบดังทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันต่อนะครับว่าเป็นยังไงนะ ไปที่ไหนดี free play แล้วกันเนาะ ไหนๆก็มาละดู free play ด้วยfree play ก็มีทั้งหมด3เพลงนะครับ อันนี้ฉากตายแบบปกตินะครับผม อ๋อเปลี่ยนเสียงเพลงนะฮะพี่ก็ตั้งใจฟังนะมันเงียบๆเมื่อกี้ตอนเริ่ม ก็มีการใส่เสียงเพลง Cartoon Cat เข้ามาเป็นฉากตายนะครับผมเอาละฮะเฮ้ยกด enter แล้วเป็นอย่างนี้นะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งต่อไปเป็นฉากตายตอนกดลูกศรพิเศษนะครับ มาดูกัน Boyfriend โดนกลืนกินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหมันมาเป็นรากไม้เลยนะนึกถึงพวก Siren Head พวกอะไรพวกนี้ด้วยเอาละฮะก็หลอนมากๆเลยนะสำหรับฉากตายอันนี้นะครับเดี๋ยวเราลองกด enter ดูนะครับ เอา what ออกจากเกมอีกแล้วเดี๋ยวนี้ทำไมขยันทำ mod ออกจากเกมจังเลยวะเนี่ยต้องเปิดเกมใหม่ what the fuck ฉากตายต่อไปนะฮะเรามาดูแบบคลาสสิกกันนะฮะมาดู Boyfriend แบบลิงๆกันเอามา เอื้อเอื้อเอื้อ เฮ้ยกลายเป็นอย่างนี้นะฮะเอ้ยทำสวยดีอะดูคลาสสิกดีนะชอบชอบชอบก็คงคอนเซปต์ของตัวละครตัวนี้ดีนะครับเอาละฮะเดี๋ยวเราลองกด enter ดูนะครับ โอเคก็จะเป็นเช่นนี้นะฮะ เห็นเขาบอกว่า mod นี้ถ้าเกิดเรากดสูตรโกงมันจะกดไม่ได้นะไหนขอลองดูหน่อยกดเลข7ป้าบ นั่นไงเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ ดูเหมือนว่าเจ้า Boyfriend ตัวน้อยต้องการที่จะทำลายแหกกฎสินะ ช่างแย่จริงๆ อ้าวออกจากเกมอีกแล้ว เหนื่อยกับการเปิดเข้าเกมเหลือเกิน ใครพัฒนา mod ไปบอกพวกกลุ่มพัฒนา mod ทีเลิกดีดผู้เล่นออกจากเกมได้แล้วเหนื่อย เอาละครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ mod VS กับเจ้า Cartoon Cat นะฮะในภาคนี้เราได้มีเจ้า Long Horse นะฮะก็คือเจ้าม้าตัวยาวๆใช่ไหมที่เป็นกระดูกที่เป็นกรอบให้กับเจ้า Cartoon Cat เนี่ยแล้วก็มี VS กับ Dead Horse นะฮะก็คือในเพลง Monochrome นะฮะ mod นี้ถือว่าทำได้ดีมากๆ แล้วก็มีหลายส่วนที่น่าติดตามน่ารับชมนะฮะ อยากดูเลยว่าถ้าเกิดเวอร์ชัน 2.0 ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยจะมีอะไรอลังการออกมาให้เราได้ชมกันอีกนะครับสำหรับส่วนต่อไปนะฮะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูภาพลับที่เขาใส่ไว้นะฮะเขาตั้งชื่อว่า The Disaster นะฮะหรือว่าหายนะนะครับซึ่งเป็น leak เวอร์ชัน 2.0 ที่เขาปล่อยออกมานะฮะเขาใส่ไว้ในไฟล์นะฮะมาเรามาดูกัน จากภาพนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะว่ามี Siren Head นั่งดูเฮเดอร์สันอยู่นะครับแล้วก็มีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีหน้าหมานะแล้วก็เขียนว่าอะไรเอ่ยด้วยเห็นไหมแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเห็นว่าเขาได้ทำลายบั๊กไปทั้งหมดนะฮะหรือว่าทำลายเวอร์ชัน 1.5 นะครับอันนี้พี่ตีความว่ามันน่าจะแตกต่างจากเวอร์ชัน 1.5 มากๆเลยแหละฮะการที่เขาจะปล่อย 2.0 มานะเพื่อให้ทุกคนไม่พลาดตัวอัปเดตที่เขาออกมาใหม่นะฮะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับ ทุกๆคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ